สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ Car of the Week นะคะ กับ Bentley Bangkok โดยบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Bentley อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ กับแพรวนะคะ รับหน้าที่เป็น Bentley Host ใน อี พี นี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรามีรถยนต์รุ่นแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราใน อี พี นี้นั่นก็คือ Bentley Bentayga Hybrid ที่มาพร้อมกับขุมพลังของเครื่องยนต์รุ่น วี หก แบบประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ วันนี้ต้อนรับ อี พี แรกค่ะ แพรวอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้จักกับ Bentley Bentayga Hybrid อัครยนตรกรรมแบบอเนกประสงค์ที่จะมาพร้อมกับขุมพลังของเครื่องยนต์ ประหยัดพลังงานรุ่น วี หก ค่ะ ขนาดความจุกระบอกสูบแบบ สาม ลิตรนะคะ แบบไฮบริดวิวัฒนาการล่าสุดที่จะมอบสมรรถนะอันเต็มเปี่ยมจากมอเตอร์ไฟฟ้า โดยสามารถเดินทางได้สูงสุดถึง สี่สิบ กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้า ด้วยสัมผัสแห่งการขับขี่ที่นุ่มนวลและความเงียบสงบค่ะ หรือนะคะว่าท่านจะเลือกสัมผัสกับความเร้าใจในการขับขี่แบบออฟโรดจากขุมพลังของเครื่องยนต์เบนซินรุ่น วี หก อันทรงสมรรถนะที่ทำงานร่วมกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ โดยผลิตพละกำลังได้กว่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้ามอบประสิทธิภาพในการขับขี่ที่เหนือชั้น ด้วยแรงบิดกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะคะ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นค่ะ โดย Bentayga Hybrid คันแรกที่พร้อมให้ท่านได้ครอบครองคันนี้นะคะ มาในโทนสีใหม่ Extreme Silver by Mulliner ค่ะ เป็นเฉดสีเงินประกายมุก ที่จะมามอบความสมบูรณ์แบบ โดยการเน้นเส้นสายแห่งพลังและรายละเอียดภายนอกของตัวรถนะคะ พร้อมด้วยกับล้ออัลลอยแบบ ห้า ก้านขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ซึ่งถือเป็นล้ออัลลอยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเบนท์ลีย์ที่ขึ้นรูปจากอลูมิเนียมเพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักที่เบาค่ะ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นการตกแต่งอย่างหรูหราและร่วมสมัยตามแบบฉบับของเบนท์ลีย์ด้วยเฉดสีหลักขาวและครีมพอร์ตแลนด์และเฉดสีรองเทาเข้มพอพอยส์ค่ะ โดยหนังที่หุ้มเบาะนะคะ ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดี ด้วยมือจากหนังวัวคุณภาพสูง เลี้ยงในพื้นที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งจะปราศจากแมลงสัตว์กัดต่อย อันก่อให้เกิดรอยตำหนิบนหนังค่ะ พร้อมกับการตกแต่งด้วยการปักโลโก้เบนท์ลีย์เฉดสีเทาเข้ม Porpoise บริเวณหัวหมอน โดยจะตัดกับเฉดสีขาวและครีมพอร์ตแลนด์ภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารยังมีการตกแต่งด้วยวีเนียร์แบบ Crown Cut Walnut คัดสรรจากต้น American Black Walnut ที่พบในฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ โดยไม้เหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณภาพสูงที่ได้ถูกตัดลำต้นให้แบน เพื่อให้ได้รูปทรงมงกุฎที่สวยงาม พร้อมกับลายไม้ หรือที่มีลักษณะคล้ายอาสนวิหารจากรูปทรงโดมที่เกิดขึ้นในลายไม้นั่นเองค่ะ และสำหรับ Bentayga Hybrid คันนี้ยังมาพร้อมกับออปชั่นเด็ดนะคะ อาทิการจัดห้องโดยสารแบบ ห้า ที่นั่ง เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบครอบครัวค่ะ พร้อมด้วยไฟ Welcome Lighting โลโก้ Bentley ที่จะสาดส่องมายังพื้นนะคะ เมื่อเปิดประตูห้องโดยสาร และการใช้เทคโนโลยี Mood Lighting ค่ะ ที่ท่านสามารถเลือกเฉดสีไฟ ภายในห้องโดยสาร เพื่อเนรมิตบรรยากาศให้เป็นไปอย่างที่ท่านต้องการได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นงานฝีมือคุณภาพที่สื่อถึงความประณีตและการใส่ใจในรายละเอียด เป็นเอกลักษณ์ของเบนท์ลีย์ที่มาพร้อมกับการออกแบบ และการตกแต่งภายในห้องโดยสารที่โดดเด่น ลงตัวทันสมัยค่ะ คุณผู้ชมคะ โดยทางบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดค่ะ ได้มอบตัวเลือกรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบ ด้วยสต็อกเฉดสีและออปชั่นที่ครบครันนะคะ ครอบคลุมทุกความต้องการ กับราคาที่ดีที่สุดเริ่มต้น สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ โดยมาพร้อมกับแคมเปญ Crafting Your Dream Offers ข้อเสนอพิเศษที่ผู้สนใจสั่งจองรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบ สามารถออกแบบแผนการเงินเองได้เพื่อการตัดสินใจ เป็นเจ้าของรถยนต์เบนท์ลีย์ให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวเลือกส่วนลด มูลค่าสูงสุดที่ยากจะปฏิเสธเลยทีเดียวค่ะ กับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ การเพิ่มการรับประกันโดยตรงจากโรงงานผู้ผลิต และแพ็กเกจบำรุงรักษา ประกันภัยชั้นหนึ่ง ซึ่งผู้สนใจนะคะ คุณสามารถเลือกข้อเสนอที่โดนใจ เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของตัวท่านเองได้ด้วยค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตร ที ที บี ทุกประเภทค่ะ ยังได้รับเอกสิทธิพิเศษจากธนาคารทหารไทยธนชาต กับเครดิตแคชแบ็กเงินคืนสูงสุด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เมื่อจองรถยนต์เบนท์ลีย์ทุกรุ่น และชำระเงินจองผ่านบัตรเครดิต ที ที บี ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปต่อ sales slip ค่ะ โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะคะ โดยเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อท่านเลือกครอบครองรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบกับทาง เอ เอ เอส นะคะ ท่านยังจะได้รับการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดที่ยาวนานสูงสุดถึง แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ พร้อมการรับประกันโดยตรงจากโรงงานผู้ผลิต และสิทธิการต่อการรับประกัน Bentley Extend Warranty สูงสุดถึง สี่ ปีนะคะ พร้อมรับบริการผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยาวนานถึง สาม ปีเต็มค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบการันตีโดยโรงงานนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Bentley Bangkok โดยบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนท์ลีย์อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ โทรเข้ามานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ไลน์ Official Account ค่ะ at Bentley Bangkok เอ เอ เอส ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความพิเศษและความน่าสนใจสำหรับ Car of the Week ค่ะ ที่ Bentley Bangkok โดยบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัดนำมาฝากกับคุณลูกค้าทุกท่านนั่นเองนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะครอบครองกับ Bentley Bentayga Hybrid คันนี้ อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบโปรโมชั่นหรือติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Bentley Bangkok โดยบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Bentley อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะ ส่วนใน อี พี หน้าเรามีรุ่นไหนที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ